สนับสนุนโดย VR Leo คิดแล้วต้องทำ
กลับเข้ามาครับในช่วงล้วงไข่เป็นคำถามจาก
ครับ ขาน้องเขาเนียนมากเลยเนาะ
ล้วงไข่ใคร
ล้วงไข่พี่เนี่ยแหละ
แหมพี่พีนแต่อ่างตลอดเวลาเลยอะ
ไม่อยากรู้ว่าทำไมขาเนียน
มัน
ล้วงไข่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะแบบเวลาสมมุติว่าเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็มี
เออ
ค่ะ
ผู้ชายไปกันหลายๆคนเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายแบบชอบมาอย่างเงี้ย แบบนี้เขาอย่างนี้ผู้หญิงเขาชอบไหม
ไม่ชอบถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายนะถ้าเป็น
เหรอ
อ่า
เพื่อนผู้ชาย
ไม่เป็นไรหรอกไม่ชอบแต่พี่ได้รูปแล้วตอนนี้
แต่ถ้าสนิทอะ เป็นเพื่อนสนิทมันก็คงแบบเบื่อแล้วอะเห็นจนเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดิดเดไม่นิดเดไม่นิดเอาแบบ
เนี่ยอย่างพี่เลยเนี่ยสมมติไปเจอกันในงานอย่างเงี้ย
เออเออ
แบบคิดอะไรปะเนี่ยมาทำอย่างเงี้ยคิดอะไรปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้
อ๋
เออ
ย
ก็คิด
อ
เออ
ดิ
คิดอะไร
เอ
เออ
อ
คิดหลายอย่าง
เอ อ
เออ
ก็อยากจะรู้ไหมล่ะอยากจะรู้ก็ไปด้วยกันก็จะได้รู้ว่าคิดอะไรบ้าง
เอาแล้ว ถ้าเล่นเล่นไปอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงเขาก็โอเคอย่างเงี้ยอย่างนี้หมายความว่าไง
แสดงว่ามันก็แรดด้วยกันแล้วล่ะพี่
อ๋อ
ถ้าไม่ดึงไม่ด่าอะไรเงี้ยคงแรดอะ
หรอเออ
ไอ ไอจุดไหนเดี๋ยวไอจุดไหนที่ผู้หญิงจะไม่ค่อยคิด
เออ
สมมุติว่า
โอบอย่างเงี้ยไม่คิดนะ
สมมติว่าฮิมลูบขาเล่นเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอาคิด
อันเนี้ยคิดอันเนี้ยคิดเออ
แล้วถ้าลูบแขนตรงเนี้ย
ไม่
ตรงนี้ไม่เหรอ
แล้วถ้าโอบคิดไหม
ไม่
เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่คิดอ่ะ
เพราะมันสูงไง
เหรอแล้ว
มันจะไม่บ่งบอกว่าเฮ้ย
ถ้าจับมือ
ไม่
จับมือคิดไหม
ก็ยังไม่คิด
เฮ้ยจับมือไม่คิดแต่จับแล้วเขี่ยอย่างเงี้ยคิด
อืม
เออ
ไม่ค่อยมีคนทำอย่างนี้นะอะไรเนี้ยมีแต่พี่
เออ
ไอ้ดูโรคจิตแล้ว
ที่ทำ
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยใจเย็น
เออเฮ้ยแล้ว
ตลอดเลย
โอบงี้ไม่คิดหรอ
อืมคือด้วยความเป็นผู้หญิงก็โอบเพื่อนผู้ชายตลอดไงก็แบบเกาะเล่นอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้ไ
อ๋อ
อ่ะแล้วทำไมแถวนี้คิดอ่ะ
ง มันเหมือนกับมันเป็นจุดที่ผู้ชายปกติถ้าเป็นเพื่อนกันเขาจะไม่จับ
มันอยู่ใกล้
อืม
มันอยู่ใกล้จิ๋มมากเกินไป
อืมอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นช่วงล่าง
อ๋อเหรอเอาสมมติว่านั่งนั่งนั่งแล้วแบบนั่งนั่งอยู่ด้วยกันกินเหล้าปุ๊บเอามือมาวางอย่างเงี้ย
ได้ได้แป๊บเดียวนะ
อ๋อ
นานปุ๊บนี่กินละ
คิด
เออ
อ๋อ
ว่า
มึงจะทำอะไร
คิด อ่า
จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะทำอย่างนั้นแหละ
อ้าวแล้วถ้านั่งจับมือไม่เป็นไร
แต่เอาจริงๆ เอาจริงๆว่านั่งจับมือไม่ได้จับกันตลอดเวลาป่ะ
เออ
อ่าอ่า
พี่ก็จะแบบเฮ้ยจับอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงไปดิอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเธออะไรเงี้ย
เออ อ๋อ ได้แต่นั่งจับมืออย่างงี้ไม่ได้
จับทั้งวันที่ผัวดูแล้วปะเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออ
อ่าอ่า
ไม่ได้ผัวทั้งวันผัววันเดียว
<laughs>
<laughs> เออ
อ่ะเรามาตอบคำถามจากทาง Facebook กันดีกว่า
จับไข่เหรอคะเปลี่ยนเป็นไข่อย่างอื่นได้ไหม
อ่าใช่ เออโอ้โห
ได้อยากจับ
แม่งล้วงทีสองมือเลยน่ากลัวที่ไป เอาทีละมือก็ได้
โอเคค่ะ
เออ
อันนี้
ไป
จะล้วงอันไหนก็ได้ มาละ ไข่ปริศนา หนุ่มอาชีพไหนที่จะทำให้คุณรู้สึกเพิ่มพลังในการมีเซ็กด้วยมากที่สุด
อืม
เอาจริงวะ
เออเออเออ
เออเอาจริงนะช่วงเนี้ยเทรนเนอร์
เออ เออ
เป็นเทรนเนอร์เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
โหดูกล้ามดิ
อ๋อชอบผู้ชายมีกล้ามเหรอ
อ๋อชอบ ชอบล่ำล่ำเหรอ
คือตอนแรกไม่ชอบหรอกพอเดี๋ยวนี้เทรนมันฮิตไงไปไหนก็เจอแต่คนมีกล้ามทำงานด้วยกันก็ไม่มีกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ
เอ
ก็นิดนึง
ื ม
อ
แล้วมันมีผลไหมว่าเทรนเนอร์กล้ามใหญ่ๆทำให้เราต้องจ้างมันมาดูแลเราอย่างเงี้ย
ไม่มีผล ไม่มี
เหรอ
เพราะสมัยนี้ผู้หญิงนิยมไป
ผลเลยนะ ดูแล
ไป
อ๋อ
ฟิตเนสไม่รู้ว่ามันไปเพราะมันไปติดเทรนเนอร์หรือมันอะไรไง
เออ
เอาจริงๆป้าเทรนเนอร์ส่วนมากก็เหมือนจะเป็นเกย์ไปแล้วสัก
เป็นตุ๊ดไง
เออ
80%เลยนะแล้วก็แอปแมนเงี้ยมาสอนเราซึ่งจริงๆ
อืม
เหรอ
อ่ะเป็นผู้หญิงด้วยกันเองก็แบบ เอารุ่นเอาแบบเป็นอาชีพนี้นะดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วไงแต่ถ้าแบบเป็นรุ่นที่แบบสูงวัยหน่อยก็อาจจะเป็นพึ่งเทรนเนอ
อ๋อ
เฮ้ยแต่จริงๆ
ร์
เออ
อาชีพเทรนเนอร์มันเป็นอาชีพที่ดีนะ
ครับ
มึงก็เลือกลูกค้าแต่สวยๆแรด
อืมแต่
อ่า
ๆเราก็ train เขาไปทุกวันต้องเจอกันทุกวัน
แต่ก็ต้องเจอลูกค้าที่แบบมึงจะต้อง
แต่
train จริงๆนะอะไรเงี้ยอืม
เออแต่เทรนเนอร์ที่ฟิตเนสผมนี่ไม่เห็นมีเกย์เลย
ไม่มีนะ
จริงเหรอที่ไหนคะที่ไหน
เออมีแต่ผู้ชายหมดเลยอ่ะ
ที่ไหนเดี๋ยวไปสมัคร
สายฟันสายฟัน
เออ
ที่ไหนเดี๋ยวไปสมัคร
ไปจริงป่ะเนี่ยเออ
ไม่จริง
อ่าต่อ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 
มีเทรนเนอร์คนหนึ่งผอมแห้งแรงน้อยมากแต่แม่งพลังโคตรเยอะเลย
<laughs> พี่รู้ได้ไงว่าพลังเขาเยอะ
เพราะว่ามันช่วย save พี่ เออแล้วก็ชอบให้เล่นหนักๆไม่รู้ทำไมแล้วก็เล่นได้2 เดือนเลิกเจ็บ คุณเคยมีเซ็กเร่งด่วนหรือไม่ถ้าเร็วที่สุดที่ไหน ถ้าไม่เคยมีอยากมีไหมเออ
เคยมี basic เนอะห้องน้ำ เร่งด่วน
ที่ไหนที่ไหนห้องน้ำ
ที่ไหนอะ
สุดๆห้องน้ำที่ไหน เอาที่ไหนเดีย
อ๋อมีหลายที่เหรอ
โอ้ทุกที่เลยเหรอ
ที่บ้านอะไรเงี้ยที่บ้านแฟนบ้านเรา
เอาที่อื่นที่มัน
ที่เร้าใจที่สุดอะ
อืม
ที่แบบตื่นเต้นมากเลยอะที่ต้องรีบอะ
ผับ
ในผับในผับเหรอ
ผับน่าจะเป็นที่มืด
ร้านไหนร้านไหน
ไม่บอก
แล้วพา
ย่านไหนย่านไหน
เออ
RCA
เอาเราออนอีกกันอย่างเงี้ย
เฮ้ย <laughs> แล้วเข้าไปได้ไงอะแบบพุทเข้าไปห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิง
ไม่บอก เอาจะมีอีกย่านหนึ่งนะอ่า
เอานั้นก่อนเอาออนอีกก่อนเอาออนอีกก่อน
เอ อ
เฮ้ยเอาดิมันเข้ายากจริงๆมันก็เข้ายากนะแต่ถ้ามันเป็นช่วงที่แบบว่าคนกำลังกลับ เออคนกำลังกลับอะช่วงนั้นน่ะไม่มีคนนะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อเพราะว่าคนออกไปตกปลาอยู่ข้างนอก
เออดูบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะมันปิดเช้า
เออ
ช่วงนั้นก็คนน้อยแล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิง
ก็ต้องเป็นห้องน้ำชายปะพอผู้หญิงเดินออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เป็นอะไรแต่ผู้หญิงมองด้วยกันเองมันก็จะดูน่าเกลียดปะ
ห้องน้ำ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เพราะผู้ชายเนี่ย
อืม
อ๋อ
มันไม่ค่อยขี้ มันส่วนใหญ่มันก็เข้าไปฉี่อย่างเดียว
เออ
เออมันก็ไม่สนใจหรอกพอประตูปิดหรือประตูเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 อ๋อ
เออแล้วอารมณ์ไหนอ่ะแบบชวนเข้าไปอ่ะ ไปอารมณ์เหงี่ยรู้
จะไม่ต้องแบบอะไรอย่างนั้นก็ได้ป้าก็แบบไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
อืม
มันน่าจะเป็นแบบ spark กันแถวๆนั้นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
เออมันถึงจะกล้าถ้าเป็นแฟนกันอ่ะไม่น่าจะเข้าไปหรอก
อ๋อ
ไปทำที่บ้านก็ได้เป็นแฟน
เหม็นขี้ตัวเองพามาทำไมเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พี่จ้าทำไมรู้อีกแล้วอ่ะ
เออ
รู้พี่อ่ะโถรู้ทุกเรื่อง
แม่ เอาและอีกที่หนึ่งที่ไหน
ก็
อีกย่านหนึ่งอีกย่านหนึ่ง
ห้องน้ำ อีกย่านหนึ่งเหรอ แถบนั่นอะแถบนั่นอะมีที่ไหนบ้างอะสีลม
ท้อง
สีลม
ท้องรอท้องรอ
ทองหล่ออืม
ทองหล่อ อ๋อนี่ไปทุกที่เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยท้อง
ก็เที่ยวบ่อยนะเที่ยวบ่อย
เออ
อ๋อหมายถึงว่าทุกที่เลยห้องน้ำนี่เจอมาหมดแล้ว
เวอร์เวอร์เวอร์
อ๋อยังเหรอเออ
เขาจะชอบ
ครับผม
ผับที่ห้องน้ำใหญ่
ครับเหมือนเจิมแป้งเอ๊ะทำไมมีคนมาเจิมในห้องน้ำด้วยติดเพดาน
ๆเออ
เออ
อ่ะ อ่ะต่อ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 
อันนี้คำถามสุดท้ายป่ะคะ ยัง
ยังไปได้เรื่อยครับสบายสบาย
เออ ไอ้นี่
คือคำถามแต่ละคำถามแบบ เจ็บอะ
สำหรับผู้หญิงคำว่าผู้ชายทำการบ้านเก่งต้องเป็นแบบไหน
ทำการบ้านเก่งมันก็คิดได้อย่างเดียวว่าสำหรับผู้หญิง
ไม่หมายถึงว่า
อะไรอ่ะ
ซ้ำเก่งอ่ะมันต้องเก่งในระดับไหนถึงยอมรับว่าเก่ง
เออ
โหถามหนูนี่ จะตอบไงดีเนี่ยเพ
มันมีอย่างงี้อ่ะ
ราะกับหนูก็อ่ะ
ถ้าเยอะ
อ่า
เออเก่งถือว่าเก่งไหม
ไม่อะ
ไม่
เสร็จ
เคยเจอท่าเยอะแต่แม่งโคตรน่ารำคาญเลย
เสร็จช้า
แล้วเสร็จช้า
เสร็จช้าก็ต้องดูแบบ
แบบ นานนรกเลยอ่ะ
เออหมูไม่นี่ก็ไม่ไหวป่ะดูอารมณ์เราด้วยเดี๋ยวแบบกูเสร็จไปแล้วมึงจะกี่รอบเนี่ยเสร็จไป3 รอบแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรออะไรเงี้ย
ไม่เอาอ่ะ อ๋อ
อ๋อนานไปเอา
นานไปอ่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าผู้หญิงเสร็จไม่เสร็จกี่รอบไม่กี่รอบ
บอกเขาดิพี่
เหรอ
เออถามได้ถามได้
อืมถามได้
เคยโกหกไหม
เสร็จแล้วโทรบอกด้วยนะ
เอ้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอนานขนาดนั้น
พอผู้หญิงเริ่มควานหามือถือโอเคโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เออ
ไม่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเคยหลอกเขาไหม
เคย
เหรอทำไมต้องหลอกด้วยอ่ะ
หลอกเออบอกเสร็จแล้วนะเธอเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
รำคาญอ่ะไม่เสร็จสักที เออไม่เสร็จสักทีหนึ่งรำคาญอ่ะ
อ๋
อ๋
อ๋อเธอเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ย
อ
อ
แบบนานจนแบบเราเริ่มไม่มีอารมณ์ที่จะเสร็จแล้ว
แต่ว่าเราก็หลอกไปแต่เราก็ไม่ได้เซ็งเซิงอะไร
ไม่เซ็งค่ะไม่เซ็งแค่แบบเหมือนกับเขาพยายามมากเกินไปให้เราเสร็จอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผู้ชายต้อง burn ให้ไหม
ต้องดี
ต้อง burn ให้ผู้หญิงไหม
ต้องดี
เหรอ
เหรอวิธีการ
อืม
burn ที่ดีที่สุดควรต้องทำยังไง
ก็
เพราะว่าผมเพิ่งไปอ่านจากน้องคนหนึ่งมา
ไอ้น้องคนนั้นเนี่ย
น้องคนไหน
มันชื่ออะไร อีน้องนั้นชื่ออะไรนะ
โอ้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่า
แต่บางคนผู้ชายเขาก็ไม่ทำให้นะ
เออ
มันไม่ทำมันจะเป็นการที่ทำให้เหมือนกับเราไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการที่จะ พอเขาใส่ไปแล้วไงเราก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์แล้ว
เหรอ
ไม่ถือว่าครั้งแรกอะครั้งแรกอะ
เฮ้ยครั้งแรกก็ถ้าไม่เล้ากันมันก็ป้าพี่
ที่ได้ ครั้งแรกต้องลงเลยเหรอต้อง burn เลยเหรอ
ก็นิดนึงก็
เออ เลยเหรอ
ครั้งแรกไม่ต้องก็ได้เออแต่
เหรอ
มันนิดนึงก็ดี
อ๋อเหรอนิดเดียวนิดเดียวพอ
อืม นิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องนานเวอร์
เออแต่ถามผู้หญิงทุกคนแม่งผู้หญิงแม่งชอบมาแนวสาย burn มาก
เอ อ
เคยถามผู้ชายบ้างไหม
แต่ไม่ต้องครั้งแรกไงอ่ะแล้วผู้ชายไม่ชอบเหรอถ้าผู้ชายยังชอบผู้หญิงทำเลย
ไม่เดแต่ผู้ชายไม่ชอบลงไป
เออ ผู้ชายชอบผู้หญิงร้องเพลงแต่ผู้ชายไม่ชอบร้อง
โหยไม่แฟร์อ่ะ
เออ ใช่
ไม่แฟร์อ่ะไม่โอเคอ่ะ
เออ
โลกนี้ช่างไม่มีความยุติธรรม
เออจริงอ่ะ
เออเป่าวุ้นจิ้นตายไปแล้วจะเหลือความยุติธรรมอะไรอีก
เออ
เออ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก็เคยเจอนะแบบชอบแบบเป็นบ้าไม่จะอย่างเดียวเลย
เหรอ
จนแบบพอก่อนพอก่อน
หมายถึงว่าจะ burn อย่างเดียว
อืมพอก่อน
โอ
อ๋อ้ชาติที่แล้วเป็นหมา
ครับ <laughs> เออ
ไม่รู้รู้ตัวอยู่มันรู้ดูอยู่ป่ะ
เออ
เอออ่ะแล้วพวกองค์ประกอบเป็นส่วนสำคัญไหมในการที่เราจะซัดกัน
ของเล่นเหรอ
อย่างเช่นของเล่นอะตอนเนี้ยกำลังฮิตมากเลย
อะไร
โรยน้ำโรยของกินอะ
อือหือ
นะทาเนยราดนม
สงสารที่นอนอ่ะไม่ไหวอ่ะถ้าไปโรงแรมบอกว่าไปอย่างเออถ้าไปโรงแรมว่าไปอย่างเราสงสารที่นอนจริงนะ
ต้อง ทำที่ม่านรูดเท่านั้น
เหรอ
ไม่ไหวอ่ะหนูว่าไม่ต้องของเล่นก็ไม่ต้องมั้ง
เออ แล้วดูว่าผู้ชายโรคจิตไหม
ไม่นะเราว่าเราก็ตื่นเต้นนะ
มันไปฮิตที่ไหนวะฮิมไปเอาข่าวนี่แม่นะ
ผมนี่ในกรุ๊ปผมนี่ตัวดีทั้งนั้น
หนูขอเข้ากลุ่ม add ไลน์เลยมา
ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไป
เราจะตกใจ มันไม่ได้มีสิ่งที่มีสาระเลย
<laughs> มี
มีแต่เรื่องน้ำทั้งนั้น
ครับผม
น้ำอะไรคะ
น้ำท่วมนะครับ
อ๋อน้ำ
ที่
<laughs> ฝน
ฝน
วันก่อน
ตก
ตก
ท่วมหัวหินอะไรนั่นน่ะ
เปียกทั้งวันอ่ะ
พัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าอยู่กลุ่มพี่นี่คือสู้ทั้งตัวพูดตรง
คิดยังไงไอ้ผู้ชายที่แบบวันๆแต่แบบดูคลิปโป๊ส่งรูปโป๊กันอะไรเงี้ยคิดยังไง
จะให้คิดอะไรพี่ก็หื่นป่ะแบบไม่มีอะไรจะทำกันแล้วหรอไม่คิดจะทำอะไรอื่นกันแล้วหรอ
เป็นแฟนเราให้เขาดูไหมหนัง
ไม่เออ
ไม่ให้อ๋อถ้าเป็นแฟนเราให้หนังดูหนังโป๊แต่ไม่ได้ให้แบบมึงจะมาหมกมุ่นอะไรทั้งวัน
โป๊ ไม่แบบดูโดยที่ไม่ดูกับเรานะ เราไม่อยู่บ้านแล้วมันก็ดูหนังโป๊
เคยมีจับได้ว่ามันดูนะเคยจับ
ถึงขั้นทำไมต้องใช้คำว่าจับได้วะ
เออ
มันไม่ใช่ความผิดเปล่า
ก็คือแบบเขาไม่ได้บอกเราไง
จะดูหนังโป๊ต้องโทรบอกด้วยเหรอ ยังไงอ่ะตัวเองเดี๋ยวเขา
เฮ้ยพี่จ้า
ขอดูหนัง2 แผ่น
ก็คือมันมีแฟนอยู่แล้วป่ะคือมันจะดูหนังโป๊มันก็ต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ป่ะซึ่งเรามีแฟนป่ะเราจะไปนั่งแบบอ๋อถ้าดูด้วยกันเราบิวว่าไปอย่างแต่มึงมีแฟนแล้วมึงไปนั่งดูหนังโป๊คนเดียวมันก็แปลก
อันนี้ไม่ความเข้าใจผิดแล้วนะ
เอ
แล้วจะให้ดูเพื่ออะไรอ่ะ
อ
ไม่ผู้ชายเนี่ยเขาดูหนังโป๊มาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนการอ่านการ์ตูนของเขาแบบนี้
อ๋อเหรอ
เออ
งั้นหนูดูบ้างหนูก็ไม่ผิดใช่ปะ
ไม่ผิด
ไม่ผิด
จะดูทั้งวันก็ไม่มีใครว่าหรอก
ทำไมรีบตอบพร้อมทำไมรีบตอบพร้อมกัน
เอ อเฮ้ยอยาก
จะดูทั้งวันไม่มีใครว่าแกหรอก
จะบ้ามันไม่ใช่เรื่องผิด เออแล้วถ้าเกิดผู้ชายอ่ะดูหนังโป๊แล้วเปิดเข้าไปเขาช่วยตัวเองอยู่อย่างเงี้ย
ไม่โกรธนะ
โกรธไหม
ไม่โกรธ หลิงไม่โกรธนะ
เออ
กูว่ามีงอน
ไม่งอน
เอาไม่งอนเนาะ
ไม่งอน
ไม่งอน
แต่ทำไมไม่เรียกเลยอะเตง
เอาเหรอเออจะมาช่วยเหรอมา
ไม่เรียกเลยอะช่วย
วันนี้อยากจะใช้อารมณ์ที่คุ้นเคย
งั้นตามสบายเลยค่ะ
เออ มันเหมือนแบบว่ากินเหล้าโซดาโค้กก็อยากจะเปลี่ยนเป็น
เออ
โซดาน้ำ
โซดาน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปล่อยมันไปถ้ามันไม่ได้ไปลงกับคนอื่นก็ปล่อยมันไป
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
เออ ครับ
Dude Sweet อ่ะเขินแล้วเขาทำอะไรเขาทำอะไรต่อ
เขินแบบ
แล้วก็ทำต่อไหม
ไม่ต่อก็มันเสร็จแล้วอะ
แล้วเขาทำอะไรเขาลุกไปไหนลุกไปสูบบุหรี่หรือไปกินกาแฟ
ไม่ลุก มันก็แบบ
นอนเนียนๆ
นอนเยอะเลยตัวเอง
VR Leo คิดแล้วต้องทำ